กอหนึ่งพี่น้อง ใหญ่ เห็ดมุ่นเบิดแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีสู่ทุกคน บ้านฉันสวรรค์บนดินพี่น้อง มื้อนี้หามาเบิ่งเห็ดหน้าเศร้าเนาะ เห็ดไข่เนาะพี่น้อง ว่ามันสิออกบ่ มาเบิ่งมาลุ้นซอยน้องเก๊กเด้อ ผู้ใดมักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเก๊กได้เด้อจ้า เบิ่งกันไปว่ามันอีได้บ่ เขาบอกว่าเห็ดมันออกมาหั้น แต่มันบ่แม่นฤดู เห็ดแถวบ้านเนี่ย มันกำลังอันนั้น ฝนกำลังตกไปวางเฮามาเลาะนี้เนาะพี่น้อง ลองมาเลาะเบิ่งให้ได้แจ่วได้ป่นเนาะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้น้องเก๊กนำเด้อ ซิ่งเบิ่งก่อนพี่น้อง ซิ่งเบิ่งนะ หางลุงหางดอยก่อน ไปเก็บกันพี่น้อง กำลังมาฮอดป่าพี่น้อง มาเบิ่งกัน อย่าลืม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องเก๊กไปนานๆ วันเสาร์อาทิตย์ก็หามาหาอยู่หากินซะละ อย่าอีได้ ให้พ่อให้แม่ให้ลุงให้หลานกินเนาะ อู้ พี่น้อง เห็นแล้ว เฒ่าแล้วอันเนี้ย แต่ก็ได้อยู่ พอได้อยู่นะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นแล้ว เนี่ย เนี่ยเสา นี่ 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 โอ้ ได้แล้ว หลายอะพี่น้อง โอ้ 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 นะ ขาวๆ นะพี่น้อง แม่นแน่นะ ขาวๆ ไป เดินไปเบิ่งใกล้ๆ ดู แม่นบ่ ขาวๆ ขาวๆ โอ้ย แม่นแท้พี่น้อง ขาวๆ นะ นี่ นี่ กำลังงามเลยพี่น้อง เบิ่ง เนี่ย เห็นอะไรอีกดอกหนึ่ง อยู่ลุ่ม อยู่ลุ่ม อยู่ลุ่มป่านี้ เห็นบ่ ขาวๆ เป็นเด่นนะ เนี่ย เนี่ย อุ้ย แม่นบ่ แม่นนี่ พี่น้อง อันนี้แม่นเห็ดหน้าเศร้าบ่ โอ้ย แม่นเด้อนะ แม่นแฮะ เอาได้ก็เอา มันออกมา มุน นี่ เฮาแล้วติ มันบ่เฮาใหญ่เนาะ กำลังได้อยู่ เอาได้อยู่ เบย พี่น้อง มีจีมันหอมแฮะ โอ้ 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 นี่ ได้จีมันอยู่ นี่แม่นบ่ ขาวๆ เนี่ยแม่นบ่ เห็ดหยัง เนี่ย แม่นบ่ แม่นแล้ว มูนฟุบน้อยๆ เห็ดสีแดงๆ อะ กินได้บ่นะ นี่น้อง ดอกกระเจียวอะ สามสี่ห้าดอก กำลังออกก็มี แต่บ่เอา บ่เคยกิน ดอกกระเจียว อึ๊บ น้องเบิ่ง เห็ดบดตีนะ นะ อ่อนๆ อยู่เด้อ เนาะ เบิ่ง ยังอ่อนอยู่ เห็ดบด เห็ดบด ยังบ่ออกได้หลาย อีสามงามก็เอา มาแล้วเอาสุอย่างให้เนาะ อันไหนเป็นแนวกินเนี่ย คุณอีกก้านหนึ่งกำลังอ่อน อันไหนเป็นแนวกินเอาเบิด มาแล้วอย่าให้มันเสียเหี่ยว นี่ แล้วอย่าให้มันเสียเหี่ยว เอาเบิด อันไหนเป็นแนวอยู่แนวกิน อึ๊บ เห็ดยังบ่ค่อยออกใหญ่เนาะ นี่ ต้นหนึ่ง ต้นไม่ใหญ่เลยนะ ต้นน้อยๆ ต้นหนึ่ง เอา นี่ มาก็เจออีสามงาม อีกพี่น้อง อ่อนๆ ก้านมันใหญ่เลย อีกสองก้าน ปีนมาหาเอา นี่ ก้านหนึ่งพี่น้อง อ่อนๆ อีกก้านมันใหญ่พี่น้อง เบิ่ง ทุลักทุเล ตกกับปลาอยู่เนี่ย ใหญ่คัก กอหนึ่งพี่น้อง ใหญ่ เห็ดมุ่นเบิดแล้ว นี่กำลังออกอ่อนๆ พี่น้อง อ่อนๆ เอาล่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ไปพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อีลงแล้วเด้อ กลับบ้านกัน ไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้าน ว่าได้หลายได้น้อยปานใด เบิ่งบรรยากาศก่อน ไปลงมาเนี่ย นี่แน่ ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เบิ่งเห็ด มุ่นไปอุบฟูบ หามันกึ่งลงฮู พอได้แจ่วอยู่ อันนี้อีสามงาม เนี่ย ถ้าผู้ใดมักคลิปเก็บเห็ดเก็บอีสามงาม มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อ ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดินพี่น้อง อย่าหิมอย่าปะอาจารย์ อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้น้องเก๊กหอม บ๊ายบาย เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีเด้อ